สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ นะคะ ของลูกค้านะคะ หน้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ แต่เรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอแท้ศูนย์นะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอ จุดไหนที่ทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอ นี่นะคะ สีจอ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีรีพิกเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไป สแกนลายนิ้วมือ นี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ลองใช้ปากกานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วาดได้นะคะ อืม นี่นะคะ ใช้ปากกาได้นะคะ อืม โอเค นี่นะคะ อืม โอเคเรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ